สวัสดีค่ะ สุจิตา คุณนานะคะ
ทำอาชีพอะไรอยู่ครับที่ใช้ออก
อ๋อ ค้าขายค่ะ เป็นแม่ค้าขายของ ขายอาหาร เงี้ยค่ะ
ออกยากไหมครับ
ไม่ ไม่ยากเลยนะคะ ออกง่ายมากเลย ตกใจมากเลย พี่เขาโทรมาบอกว่าได้รับรถแล้ว อย่างเงี้ยค่ะ <chuckles> เร็วมาก อืม ค่ะ ค่ะ
ครับทำไมถึงเลือกซื้อรถที่สมชายคาร์เซ็นเตอร์ครับ แล้วรู้สึกยังไงบ้างที่ออกรถกับสมชายคาร์เซ็นเตอร์วันนี้ครับ
เพราะว่ารถสวยมีให้เลือกเยอะค่ะ แล้วก็ออกได้ง่ายมาก ด้วย <chuckles> ค่ะ
ครับ ทำไมถึงเลือกซื้อที่นี่ล่ะครับ
เพราะว่า ออกง่าย เลือก มีรถให้เลือกเยอะค่ะ ค่ะบริการดีด้วย
ครับแล้ว อ๋อครับ
ค่ะ ค่ะ
วันแรกที่เข้าไปดูรถอะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้โฮ ชอบมาก ชอบรถ รถมีแบบรถสวยเยอะอะค่ะ เซลส์ก็บริการดี อย่างเงี้ยค่ะ ใช่
ครับ
ค่ะ
สุดท้ายครับ อยากจะบอกอะไรกับคนที่อยากได้รถไหมครับพี่
ก็ลองเข้าไปดูอะค่ะพี่ แบบว่าก็ไม่คิดว่ามันจะออกง่ายขนาดนี้ ก็เลย ลองดู ค่ะ
อา กี่วันได้รับรถเหรอครับ
โอ้โฮ ธนาคารมาถ่ายรูปแค่วันเดียว ก็คือ ได้เลยประมาณไม่เกิน เจ็ด วันอะค่ะพี่ แค่นี้เลยได้รับรถเลย เร็วมาก
เร็วมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย สมชายสุดยอดค่ะ
ครับ ขอบคุณ